อ่าสวัสดีครับเรื่องดี ชาแนล วันนี้นะครับผมอยู่กับคุณพ่อสายันชำนาญพนานะครับ เมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้มาถ่ายคลิปวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับการทำโคกหนองนานะครับ แล้วก็เปิดร้านอาหารด้วยนะครับปรากฏว่ามี อ่าคนมาดูเยอะนะครับผมก็เลยวันนี้ได้โอกาสดีนะครับมาคุยกับคุณพ่อสายันนะครับ นี่ครับข้างหลังนี่จะเป็นต้นไม้นะครับนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ต้นไม้นะครับวันนี้ผมจะมาถามว่าคุณพ่อทำไมได้มีแนวคิด เรื่องการปลูกต้นไม้นะครับทำโคกหนองนาและเปิดร้านอาหาร นะครับคุณพ่อเริ่มเริ่มทำโครงการนี้มานานหรือยังครับพ่อ
เอ่อ สามสามปีครับ
อืม
ครับ
ความมุ่งหวังจริงๆคุณพ่ออยากจะให้มันเป็นแบบไหนครับถึงได้มาทำเป็นแบบทั้งร้านอาหารด้วยเป็นโคกหนองนาด้วยครับ
ก็ก็อยาก มีอย่างนี้แหละครับ ความความหวังคือ
อ๋อ
มีที่ไม่เยอะมาก
อืม
แต่ว่า เราเป็นคนชอบต้นไม้ ครับ
อืม
แล้วก็ อาอาหารก็พอได้ ก็เลยคิดว่า
อืม
เอ้ยแบบแบบนี้ก็ดี
ครับ
ครับ
พื้นที่ที่คุณพ่อทำนี่มันมันมีจุดดีก็คือมันติดถนนด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
ติดถนนสายบ้านกรวดไปพนมดงรักนะครับแล้วก็ อันนี้ครับมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วก็อ่า สำคัญก็คือเป็นพื้นที่ที่ อ่าเป็นของมรดกนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับพ่อพื้นที่ทั้งหมด
ถ้าถ้ารวมด้านหลังด้วย ที่บ้านด้วยก็สี่ไร่
สี่ไร่นะครับส่วนบริเวณที่พ่อมาทำโคกหนองนาทำร้านอาหารนี่
ที่ ก็ประมาณสองไร่กว่า
เป็นสองไร่กว่านะครับ
ครับ
ก็ถือว่ากำลังดีนะครับพ่อเนาะ คุณพ่อใช้เวลาทำ ตอนแรกนี่คือ อ่าเริ่มทำอะไรก่อนครับก่อนที่จะมามาเป็นร้านอาหารด้วยเลยครับ
เออ ก็เป็นปลูกของทิ้งไว้แหละครับ
อืม
ปลูกปลูกต้นไม้ต้นอะไรไว้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางน้ำ
ครับ
เพราะ เออ เขาเรียกอะไร ที่มันต่ำอะครับ
ครับอ๋อตรงนี้ตั้งเดิมที่มันต่ำ
ที่มันต่ำ ครับ แล้วก็เลยถมขึ้นมาแล้วก็ ต้องทำทางเดินให้น้ำ
อืมก็คือพูดง่ายๆเราเราไม่ไปขวางทางเขา
เพราะว่า ใช่ครับ
เราเราทำร่องให้เขาน้ำให้เขาเดินไปได้ปกติ
ใช่
เพราะว่ามันต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นไปฝั่งสวนของรองดงนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าที่อื่นเขาถมหมดแล้ว
อืม ครับ มันต้องเป็นที่ของเราเลย
<laughs> ใช่ที่นี่ใช่เราทำแบบนี้ไปเลย
เราต้องเสียสละนะครับ อืม
ที่พักที่อ่า ที่พักก็อยู่ตัดมาอีก
อืมครับ ต้นไม้ที่พ่อเลือกมาปลูกนี่มีมีต้นอะไรบ้างครับที่พ่อ เอามาลงเนี่ยครับ
อืม ก็มีทั่วไปอะครับ
อืม
ไม้ป่า ไม้ไม้ป่านะไม้ยืน เอ่ออะไรล่ะ มะพร้าวบ้าง ไผ่บ้าง
ครับ
ครับเพื่อให้มันเป็นหลากหลากหลายอะครับ
อืม ก็คือเราเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นไม้ชนิดเดียว
ไม่ใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่เห็นจะเป็นต้นยางนานะพ่อเนาะ
ครับ
ทำไมพ่อเลือกยางนาเยอะกว่ากว่าไม้ชนิดอื่นครับ
ก็มันมันจะ ทน ทนแดดทนฝนอะไรพวกนี้แหละ
อื
<laughs> ก็ก็เลย
ม มันให้ร่มดีด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเราต้องการร่มของมันเนาะ
ครับ
อ่า ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เป็นเป็นยางนาเนาะ อันนี้มันมันหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ แต่ใบยางนามันก็ยังคงเขียวนะครับ คลุม อันนี้ปลูกไหมครับพ่อนี่ต้นเหมือนจะเป็นต้น
เหมือนเราฝากไว้อะ
จามจุรีไหมครับนี่
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ย
ก็ปล่อยเข้าไปเลย
อ๋อ อืม อันนี้ก็ปลูกเหมือนกัน หรือว่าเขาเกิดเอง
ก็ปลูก เอ่อเอาเอาเอามาเพาะไว้
จามจุรีนะครับ อืม
ไม่ได้ย้ายอ่ะ
ครับ
ก็เลยปล่อยปล่อยเขา
อ๋อปล่อยเขาเลย
ครับ
แล้วต่อไปเขาก็จะเป็นพญาไม้อยู่ตรงนี้แหละนะ เพราะว่าเขาโตเร็วมากนะ อายุเท่ากันกับพวกยางนาเหมือนกัน
ครับ
สามปีกว่าเหมือนกัน
ครับ
ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีต้นต้นแคนานะครับ มีต้นแคนา
ชนา
มีต้นแดง มีอะไรนี่พ่อมะฮอกกานีแล้วพ่อเนาะ
ครับ มะฮอกกาน
มะฮอกกานี มีกล้วยหอมด้วย
ี
โอ้ มีทุกอย่าง นี่ครับ ร้านอาหาร เปิดร้านอาหารด้วยนะครับ สุดยอดเลย เป็นแคมปิ้ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางนา มี มีแม้กระทั่งต้นทุเรียนนะครับ มีไปนู่นก็จะเป็นไอ้ฝรั่งนะครับ ถือว่าสุดยอดครับ น่าสนใจมากๆเลยครับ ก็ เห็นว่ามีรุ่นเป็นสิบปีก็มีใช่ไหมครับ ต้นยางนา
มีครับมีมีอยู่ทางท้าย ครับ
อืม อันนั้นคือปลูกปลูกแรกตั้งแต่แรกๆเลย
ครับ ครับ
พ่อปลูกเองด้วยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ตรงนี้พ่อเป็นคนปลูกหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็แต่แต่ตัวนี้เป็นอยู่กันนาตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดครับ
อืมอ๋อมีมีต้นตั้งแต่เกิดก็มีนะครับ
ครับ นี่นี่ครับ
อืม ที่ที่มันอยู่คู่กับไอ้ต้นไอ้นี่นะครับ
ครับ
ไอ้ต้นต้นข่อยนะครับ
ครับน่ะต้นถอยอ่า
อ๋อต้นข่อยนี่คือตั้งแต่พ่อเกิดเลย
ครับ
ขอโทษนะครับพ่ออายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแสดงว่าต้นข่อยนั้น ประมาณหกสิบกว่าได้เป็นอย่างน้อยนะครับเนาะ
<laughs> ครับครับ
เพราะว่ามันมันเกิดมานี่เห็นแล้ว
เนี่ยคือคือจะเอาตัวนี้เป็นหลัก
ครับ
ห้ามตัดห้ามอะไรครับ
อืม สุดยอดเลยนะครับ ก็สังเกตดูดีๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องน้ำนะ นะครับ
ครับ
ไม่ได้มีฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่องน้ำ นะครับ
อันนี้
นั่นหมายความว่าต้องมีวัตถุประสงค์แน่นอนใช่ไหมพ่อวัตถุประสงค์ที่เราทำร่องน้ำไว้แบบนี้คือ
ครับก็เพื่อ และเลี้ยงทั้งสองฝั่ง
ครับ อันนี้เลี้ยงหมายถึงว่าให้ต้นไม้เขาสามารถมีรากไปดูดน้ำมา
ครับ
มากินของเขาได้เนาะเขาจะได้โตดีโอ้ว่าพ่อนี่วางแผนอย่างดีเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการออกแบบทำเป็นซุ้มเป็นเพิงเป็นที่ต่างๆเนาะ
ครับ
บรรยากาศแคมปิ้งนะด้านหลังนี่ ถือว่าสุดยอดเลยมีสะพงสะพานด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ดูเป็นภาพประกอบเนาะนะครับประกอบกันมันสะเดานี่แหละพ่อสะเดาที่อยู่ข้างหลังนี่เห็นว่ามีสองต้นใช่ไหมครับอันนี้ตั้งใจปลูกแล้วมันเกิดเองครับ
ครับ ปลูก ตั้งใจปลูกครับเอามาจากนางรองเพื่อนเพื่อนเป็นเนี่ยครับ
ครับ นี่ครับ
สามสามต้น
ผมมีสามต้น
ครับ
เป็นสะเดาทวายหรือเปล่าครับหรือว่าสะเดาขมธรรมดา
ไม่ประเดาธรรมดานี่แหละเพราะว่า ขอเข้ามาเพื่อไอ้เพื่อนเป็นนายแพทย์
อืม อ๋ออ๋อเพื่อน
เขาก็ชอบต้นไม้เหมือนกันก็
โอ้ แสดงว่าแถวบ้านเรานี่คนชอบต้นไม้เยอะมากนะครับเนาะผมไปหลายๆที่เลย เนี่ยผมไปถ่ายคลิป YouTube เกี่ยวกับต้นไม้อยู่อำเภอบ้านกรวดเจ้าของนี่ก็ เกือบครบปีแล้วครับ
อืม
ลงวันละคลิปบ้างสองสามวันคลิปบ้าง ก็ยังถ่ายไม่หมดนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าบ้านเรานี่มีป่าเยอะ
เอ่อแถวสายโทแปดก็เป็นสมาชิกโคกหนองนาเหมือนกันแต่ของ ของของแกใช้เวลา ตรงนั้นไม่เกี่ยวกับโครงการนี้มีพวกพวกเห็ดพวกอะไรเกิดแล้ว
มีเห็ดด้วยนะครับ
ใช่
หมายถึงปลูกต้นไม้ไว้แล้วเห็ดมันเกิด
ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นเห็ดพวกไหนครับเห็ดละโงกไหมครับ
ครับ
อู้แสดงว่าปลูกยางนาไหมครับ
ปลูกยางนา
ไอ้ย่าถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อาจารย์ว่างไปลองไปแวะเยอะเยี่ยมชม
สายสาย
สายโทแปด
สายโทแปด
ครับ บ้านแกอยู่ เอ่อถนนเหมือนกัน
ครับ
ครับแต่
อยู่ริมถนนเลยนะครับโอ้ดีดีมากๆได้คุยเรื่องป่าเรื่องไม้นี่มันมันสบายใจนะมันรู้สึกมีความสุขไปที่ไหนก็รู้สึกฉ่ำเย็นรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะครับ ก็ เนี่ยอนาคตนี่พ่อคิดว่าจะ ตัดมันไหมครับพวกเนี้ย ปลูกไว้นี่คือ
ไม่ไม่ตัดไม่ไม่ตัดครับ
ปลูกทิ้งไว้อย่างนี้เลย
เพราะ <laughs>
อืมนี่นี่ครับคือคนรักป่าของจริง นะครับ ถ้ามันไม่ไปทำร้ายพวกหักหักใส่สายฟงสายไฟนี่ก็
ใช่ครับครับ
แต่ว่ามันก็ห่างนะครับ
ข้าง
คือพ่อนี่ปลูกห่างจากสายไฟมานี่ประมาณสักห้าหกเมตรนะครับจากต้นต้นแรกนี่เนาะ
ครับ
อ่าต้นฝั่งนี้เนาะครับแต่ว่ามาถึงนี่ก็เป็นเป็นสิบกว่าเมตรแหละนะครับ แสดงว่ามีการดูแลเรื่องสังคมเป็นอย่างดีด้วย นะครับ นะครับ ก็ อยากให้ลองมานะครับใครที่ผ่านมาทางอำเภอบ้านกรวดนะที่ สายโทสองนะครับสายโทสองติดถนนเลยนะครับ ที่บ้านลูกท่านก็เปิดเป็นร้านเกี่ยวกับสอนดนตรีด้วยนะครับ
ครับ
สอนดนตรีด้วยเปิดร้านอาหารด้วยอย่างดีเลย นะครับ พ่อครับเราเราได้อยู่กับบ้านแบบนี้พ่อคิดว่าเรา ความสุขเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ทำงานอยู่กับบ้านมีสวนโคกหนองนาด้วย
ก็ดีครับ <chuckles> ถือว่าดีครับ
รายได้จากร้านค้าเนี่ยก็ถือว่า เลี้ยงตัวเองได้
ก็คือ ครับ
อืม
ก็ก็กำลังขยับขยายขายช่วงกลางคืนด้วย
อืมเปิดเปิด
ถึง
ตั้งแต่เช้าขนาดนี้
ประมาณสิบโมงอ่ะ ครับ
อืมสิบโมงไปจนถึง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ครับ
เดี๋ยวผมจะต้องมา
<chuckles>
มาดูภาคกลางคืนเพราะว่าบรรยากาศมันน่าจะดีเพราะว่า
ครับ ครับ <chuckles>
มีบรรยากาศของแคมป์ของอะไรด้วยนะครับ
ครับ
ถือว่าสุดยอดนะครับ เนี่ยครับต้นต้นไอ้อันนี้โตมากเลยนะครับผมสังเกตดูต้นนี้โตกับเพื่อนเลย
เนี่ย
เป็นมะฮอกกานีเนาะ
ครับเราก็มี
พ่อครับมะฮอกกานีนี่ได้ยินว่าเขาไปทำกีตาร์ด้วยได้ใช่ไหมครับ เนี่ยมะฮอกกานีนี่
เอ ผมก็ไม่แน่ใจนะ <chuckles>
อืม เนี่ย ผมเคยอ่านเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งนะครับมีนายพลคนหนึ่งนี่เขาเป็นคนที่
อืม
อ่าอยากให้ตัวเองมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากที่สุดก็คือเวลาเขาตายแล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้อ่าได้ โลงศพที่ใส่เขานี่เป็นโลงไม้มะฮอกกานี
อืม
ที่สั่งมาจากต่างประเทศ ก็แสดงว่าไม้มะฮอกกานีนี่เป็นไม้ที่อ่า ได้รับความนิยมเรื่องเอาไปทำ หลายอย่างทำกีตาร์ได้ทำโลงศพแสดงว่าเขาเขานิยมมาก
อืม ครับ
นะครับแต่มันดีตรงที่ว่ามันเป็นไม้ต่างประเทศแต่มันมาเกิดที่ประเทศไทยแล้วมันโตดี
ครับ
นี่คือที่สุดแล้วนะครับผมว่า
ครับ
อันนี้ก็สามปีใช่ไหมครับตอนนี้
ครับครับ
โอ้สุดยอดเลยครับสามปีความสูงนี่น่าจะสักห้าหกเมตรได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
เนี่ยครับคือคุณพ่อมาปลูกหลายอย่างผสมกัน นะครับกล้วยก็มีอันนี้คือได้กินผลด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ <chuckles>
ได้ผลด้วยนะครับ แล้วก็ มีกล้วยหอมมีกล้วยน้ำว้านะครับมีพืชผักต่างๆต้นไทรก็มีนะนะครับมีหลากหลายเลยนะครับ ยอด
มีพลู
หัวนี้พลู อันนี้มีมีคนเคี้ยวหมากไหมครับหรือว่าปลูกไว้
ปลูกไว้เฉยๆครับ
ประดับเฉยๆพลูนี่ต้องดูแลอะไรเยอะไหมครับพ่อ
จริงๆถ้ามันใหญ่มีอะไรขึ้นเขาก็ไปแหละแต่ทีนี้เรา
อืม
<chuckles> เราไม่มี
เราไม่มีอะไรมาดูแลไม่ไม่มีอะไรให้เขาไต่ขึ้นไปอีก
เออ ให้เขาไปต่อครับเขาก็ไปตามตามที่รากไป
คิดถึงสมัยก่อนเนาะคนเฒ่าคนแก่จะชอบเคี้ยวหมากก็จะมีพลูปลูกปลูกพลูไว้ข้างบ้าน มีวันหนึ่ง <laughs> ผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> อ่ามีมียาย ยายแกบอกว่ามีช้างมา มีหลานเล็กๆแกก็ไปบอกหลานว่าถ้าอยากถ้าหลานอยากได้ ช้างน้อยลูกช้างมาเลี้ยง
อืม
ต้องไปเก็บขี้ช้างที่มันตกตามถนนที่ช้างเดินผ่านเอามาใส่คางพลูให้แก ปรากฏว่าแกหลอกให้เด็กหลานเอา เอาปุ๋ยมาใส่
ปุ๋ยให้ <chuckles>
<laughs> ก็ก็เป็นเทคนิคของคุณยายซึ่ง นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเอาไปใช้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ อืม ครับ นี่ครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชมมีมะม่วงมีอะไรหลากหลายเลยนะครับตรงนู้นก็จะเป็นไอ้ต้น ต้นไผ่ไผ่ก็มีหลายชนิดนะครับมีต้นตะขบด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีมะขามนะครับมีมะพร้าวมีขนุนโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะไปเดินเดินถ่ายแต่ละต้นเอามาเอามาเป็นภาพประกอบให้นะครับ คุณพ่อมีข้อแนะนำเกี่ยวกับคนอยากทำแบบนี้ไหมครับอยากทำโคกหนองนาด้วยอยากทำร้านอาหารด้วย แบบนี้ครับถ้าเขาบางบางคนเขาเขาอยู่จังหวัดอื่นแล้วเขามาฟังคลิปเราเขาอยากอยากจะทำบ้างคุณพ่อมีความคำแนะนำให้กับเขาไหม
ก็ถ้าถ้ามี ลู่ทางนะมี ที่ติดถนนแล้วก็ใจชอบต้นไม้เหมือนกันเนี่ย ขอให้ทำเลยครับทำวันนี้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยครับ
คือลงมือทำเลย
ครับ
เวลาประมาณสักกี่ปีมันถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับพ่อ
ก็สองปีนี้ก็ได้เริ่ม มองเห็นอะไรขึ้นมาแล้วครับอืม
อันนี้ต้นผักหวานป่านะครับนี่ นี่ อันนี้ต้นมันมันไม่มันไม่ค่อยเกิดแต่มันมีต้นหนึ่งครับที่ที่เกิดดีนะครับนี่ นี่ต้นนี้เกิดดีครับนี่ อันนี้ได้เก็บกินเลยครับนี่สุดยอดเลยนะครับ ปลูกตรงนี้เก็บกินตรงนี้แหละครับใกล้ๆเลยผักหวานป่านะครับ ผู้ยอดกำลังงามเลย เมื่อกี้ผมเดินไปไปเห็นไอ้ ไอ้ มดแดงนะครับ มดแดงก็อยู่ตรงนี้ <laughs> ผักหวานป่าแกงใส่ไข่มดแดงแจ่มเลยนะครับนี่ ถือว่าสุดยอดสุดยอดครับ ก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นต้นแคนะครับ ต้นแค ผักหวานป่าครับโอเคครับวันนี้ได้มานั่งคุยคุณพ่อนะครับระหว่างรออาหารนะ <laughs> สั่งอาหารคุณพ่อไปนะครับก็ถือว่าได้มาคุยคุยนะครับก็สนุกสนานมากเลยนะครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
ครับ
นะครับขอบคุณครับ